โชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็ The World พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณเหมือนเป็นคนโสดนะคะ The Hermit สี่เหรียญ เก้าเหรียญเหมือนเป็นคนโสด แต่สิบเหรียญนะคะ การมีครอบครัวกันอยู่เคียงข้าง หากตอนนี้คุณเป็นคนโสดนะคะ สิบเหรียญอาจจะหมายถึงคุณเป็นคนที่มีความสนิทสนมกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวมีอิทธิพลมีความสำคัญกับคุณมากๆ หรืออาจจะหมายถึงชีวิตของคุณเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ เก้าเหรียญเนาะ สามารถเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ หรือว่าตอนนี้เป็นคนโสดที่โสดมีประสบการณ์ความรักมาก่อน โสดมีคนคุย โสดมีคนในใจ แต่ว่าสถานะตอนนี้ยังไม่ชัดเจนกับใคร เป็นคนที่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองซะทีเดียวนะคะ ส่วน The World เนาะ ความเรียบง่าย ความสบายใจนะคะ หรืออาจจะหมายถึงคนที่ชีวิตผ่านประสบการณ์ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านทุกข์ ผ่านสุขมา จนปล่อยวาง จนมีความสุขกับตัวเองแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าโชคชะตาของคุณนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด พลังงานของคุณที่ขึ้นมาเหมือนเป็นคนโสดนะคะ บางคนอาจจะโสดเริ่มเปิดใจให้ใครบ้างแล้ว โสดมีคนคุยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวเป็น Family Man ครอบครัวมีความสำคัญกับคุณมากๆ แต่ว่าบางคนอาจจะเป็นโสดที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณ โชคชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ขอไพ่บอกทีควีนถือถ้วยนะคะ ความรักความผูกพัน การอธิษฐานถึงความรัก ความอ่อนไหว ความอ่อนโยน การพร้อมเป็นแม่บ้านพ่อบ้านนะคะสิบถ้วยนะคะ การสร้างครอบครัว ความรักที่ดี ความรักที่อบอุ่น คนที่จะอยู่เคียงคู่เคียงข้างนะคะ The Hierophant The Hierophant ใบนี้นะคะ น่าจะหมายถึงการทำตามประเพณีนะคะ พิธีการบางสิ่งบางอย่างเนาะ กระต่ายน้อยสองตัวนะคะ แล้วก็ยืนฝั่งบาทหลวงอยู่นะคะ The Chariot การเดินทาง การติดต่อคนทางไกลนะคะ คนละภาคคนละจังหวัดคนละประเทศได้ หนึ่งไม้การเริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะพบเจอใครบางคน หรือว่าถ้ามีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้หากว่าอยู่ห่างไกลกัน มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาพบเจอกับคุณด้วยนะคะ มาทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สถานะความสัมพันธ์ของคุณชัดเจนขึ้นกว่าเดิม พลังงานของสิบถ้วยเป็นครอบครัว การสร้างครอบครัว การอยู่เคียงข้าง ส่วนควีนถือถ้วยนะคะ เป็นความรักเนาะ การทนุถนอมกันนะคะ การดูแลซึ่งกันและกัน การอยู่บ้าน การเป็นพ่อบ้าน การเป็นแม่บ้านนะคะ ยังไงอีกนะคะ โชคชะตาของคุณจะเป็นยังไงอีก ขอไพ่บอกที มีเกณฑ์ว่าคนโสดจะได้สละโสดแน่เลยนะคะ แปดถ้วย ความห่างไกล การใช้ชีวิตตามลำพังนะคะ คิงถือถ้วย การทบทวนตัวเองนะคะ ความรักความหวังดี การอยู่เคียงข้าง การรับฟังนะคะ การที่เป็นที่พึ่ง เป็นที่ support ของกันและกัน หกถ้วยความผูกพันนะคะ รักต่างวัย รักทางไกลก็ได้ พลังงานของหกถ้วยนะคะ เป็นรักที่คุณทั้งสองคนรู้จักกันแล้ว แล้วก็มีความต่างระหว่างกัน อาจจะเป็นต่างอายุ ต่างเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะคะ แต่เป็นความต่างที่ที่เติมเต็มกันและกันนะคะ มีความผูกพันกันและกันนั่นเอง Justice ความเสมอภาค ความชัดเจน ความยุติธรรม การพิพากษานะคะ พลังงานของเขาเหมือนอยากมาทำบางสิ่งบางอย่างให้ชัดเจนขึ้นเลยนะคะ พลังงานของ The Hierophant ใบนี้เนาะ ก็เป็นเหมือนทำตามประเพณีนะคะ ส่วน Justice นะคะ ก็เป็นเอกสารที่เป็นทางการเป็นราชการนะคะ The Sun ความสดใส ความสุข ความสมหวังนะคะ The Sun เป็นการสร้างครอบครัวก็ได้ การมีสมาชิกใหม่เพิ่มก็ได้เหมือนกันนะคะ พลังงานของคุณไม่ว่าคุณจะโสดผ่าน ผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้ว หรือว่าจะโสดจริงๆแล้วก็ครอบครัวมีความสำคัญกับคุณมากๆนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอคนถูกใจ หากว่ามีคนในใจอยู่แล้ว คนคนนั้นก็จะมาทำสถานะความสัมพันธ์ของคุณให้ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีเกณฑ์มากๆว่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ อยู่ห่างไกลกันเนาะ แปดถ้วยนะคะ พลังงานของความรู้สึกที่ยังคงรัก ยังคงผูกพัน แต่ว่าต้องอยู่ห่างไกลกัน มีความเหงา มีความเศร้า มีความคิดถึง The Chariot ก็เป็นความห่างไกลนะคะ เป็นการเดินทาง การมาหาเนาะ มาเพื่อมอบความรักนะคะ พลังงานของความรัก ความผูกพัน ทั้งควีนถือถ้วย สิบถ้วย คิงถือถ้วย แล้วก็หกถ้วย มาเพื่อมอบความรัก ความรักความผูกพันดึงดูดให้คุณทั้งคู่เข้ามาหากัน มาใกล้ชิดกัน มาพบเจอกันนะคะ พลังงานของการเริ่มต้นเนาะ พลังงานของความรัก ความสดใส เป้าหมายในชีวิตอนาคตที่สดใสที่มีร่วมกันนะคะ แล้วนี่ก็คือทิศทางการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ